เอาอย่างนี้พระมหาเทวีเจ้า ฟังคำแถลงการจากเมืองทิพย์เพลานี้
ว่าไงคะ
ข้าศึกได้ยกทัพมาตีที่ด่านเมืองสมุทรสาครแตกเรียบร้อยได้กระจัดกระจายไปทุกสารทิศของสยามประเทศแล้วหน่อเจ้าเพคะแล้วฟังให้ดีคำแถลงการจากเมืองทิพย์ว่าตอนนี้เนี่ยอีโควิดเนี่ยนะมันแพร่กระจัดกระจายไปทุกคนเนี่ยต้องระมัดระวังเข้มงวดตัวเองต้องป้องกันตัวเองนะพี่คะ
ชิ คุณพูดจริงจังแต่บอกจริงว่ามันจะกระจายขนาดไหนนะคะถ้ารู้จักการปกป้องไม่ใช่ว่าอยากจะไปสวนเสให้ฮะอยากไปกินนู่นกินนี่ถ้าอยู่เขาให้อยู่บ้านก็อยู่ไปเถอะค่ะอยู่แล้วเพื่อว่าเราบอกแล้วไงว่าถึงจะเจ็บกี่ครั้งเจ็บแล้วไม่ตายดีกว่าคุณไม่เจ็บคุณเปิดไปตามเรื่องอะไรแต่คุณไม่เจ็บแต่คุณตายเลยเอาไงให้เลือกกันระหว่างการเจ็บกับการตายถ้าว่า
อ๋อถูกต้อง อ๋อเจ็บแต่จบ เอาอย่างนี้นะ
ไม่จะเกิดเมื่อไหร่
เมื่อวานผู้ประกอบการร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ออกมาพูดดราม่ากันบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยนะทุกองค์กรเขารัดกุมเข้มงวดจริงๆในมาตรการในการป้องกันโควิด -19 แต่ทำไมไม่จับต้นต่อต้นต่อคืออะไรหนึ่ง
อันนี้ ไม่อันนี้เราคิดว่าเราคุณจะพูดให้มันมีปัญหาคือนี้ดีกว่ายังไงยังไงมันก็ผ่านมาแล้วมันเป็นอดีตแล้วอดีต past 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 tense นะคะ
แหมไม่อยากให้พูด
อดีตไม่ใช่ continuous
<laughs> คุณ
ไม่ใช่ future เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณจบไปเลยเขาก็ไปแก้ไขกันเองเพราะฉะนั้นเราเดินไปข้างหน้าเราไม่ต้องถอยหลังไปว่าเมื่อตอนนั้นอ่ะวันนั้นน่ะมันมายังไงวันนี้วันนั้นวันนี้มันหมดไปแล้วเราเอาวันใหม่วันนี้พรุ่งนี้ทำไงคุณจบพนางสั่งห้ามพูดไม่ให้ประหารชีวิต
อันนี้ พระมหาเทวีเจ้าฟังอีฉันพี่คะ
ไม่ฟังแล้วเพคะจบได้แล้ว
คำแถลงการจากเมืองทิพย์ตอนนี้ ไพร่พล ราษฎรประชาชีประชาชนทั้งหลายบอกว่าแบบนี้ทำไมไม่ไปจับต้นต่อยัดเงินกันเข้ามาได้ยังไงจากช่องทางธรรมชาติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นคือเริ่มเดิมทีจุดตรงนั้นที่มาในแพกุ้งแพปลาสมุทรสาคร
และเราก็จะต้องไม่มีอีกแล้วไงก็คือว่านั่นคืออดีตไงมันคือ past tense วันนั้นบอกคุณแล้วว่าไม่มีคำพูดตรงนี้เพราะว่ามันแต่ว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้วันนั้นอย่างนั้นคุณพูดแต่เรื่องอดีตเพราะนั้นเราเดินหน้าแล้วลุยไปแก้ปัญหาข้างหน้าดีกว่าอันนี้ก็คือจบไปแล้วคุณจบได้แล้วค่ะจบสักที
โอ้ย เอาเถอะ
ไม่ต้องพูดมันย้อนกลับไปวันนั้นไม่ได้เพราะเขาก็มากันแล้วเขาก็แบกโควิดเข้ามาประเทศไทยกันเต็มที่เต็ม
อ่ะ เข้าใจ อันนี้เข้าใจรู้เรื่องที่เดจาวาบอกว่าเราเดินหน้าอย่าถอยหลัง
เหนียวแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว
แต่เราต้องถอยกลับมาว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร
อันนั้นน่ะคือเดินหน้าไงเดินหน้าเข้ามาเพื่อคิดว่าที่มันมา
<laughs>
ยังไงไปยังไงไม่นั้นต้องคิดแล้วว่าถ้าคนที่ไม่ดีก็จะเก็บไว้นิ้วไหนที่ร้ายนิ้วไหนที่ร้ายก็ตัดมันไปก็แล้วกันอันไหนที่ดีก็สร้างขึ้นมาใหม่จบแค่นี้เองไม่ได้สิ่งที่ยากง่ายแต่ว่าถ้าทำซ้ำๆแล้วทำอีกทำซ้ำๆแบบนี้เรียกว่าโรคจิตค่ะเขาเรียกว่าอามาเขาบอกว่าคนคิด
อืม อ๋อ อืม ใช่ แต่ อืม
ย้ำทำซ้ำทำซ้ำๆไม่ใช่คนดีหรอกค่ะคนนั้นจะเป็นคนสั่งอย่างนั้นนะคะเขาถ้าห เป็นภาษาแพทย์เขาบอกไล่ออกจากบ้านไปได้แล้ว
ไม่แต่นี่คือผู้ประกอบการร้านอาหารนะ
เข้าใจก็ถึงคือว่าทุกคนต้องเข้าใจค่ะทุกคนก็ต้องมีอะไรเหมือนกันหมด
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมาตรการรัดกุมมาตั้งแต่ต้นแล้วมาให้ปิดแบบนี้เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะ
ถ้าเขาไม่ปิดจะไม่ได้อยู่ดีอะค่ะเขาไม่
เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะ
เพราะนั้นไม่ต้องโทษใครดีกว่านั้นเดินหน้าต่อไปแล้วคิดว่าถ้าหากว่ากลับมาร่วมมือแล้วทำกันอย่างรัดกุมแบบนี้เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะเรียบร้อยด้วยความเขาคงจะนิ่งได้ทำให้ยอดคือทำให้ยังก็ได้ที่ให้ยอดผู้ป่วยไม่เพิ่มขึ้น
เอาเถอะ เอาอย่างนี้ ใครจะสั่งปิดจะเคาะอะไรไม่เคาะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เปิดปิดที่ไหนโควิดระลอกใหม่ระลอกไหนก็แล้วแต่เนี่ยบาบาร่าขอขายประกันแล้วกันใครที่ยังไม่มีประกันชีวิตโทรหาบาบาร่าตอนนี้เลยเพราะว่าเราต้อง
เหรอคุณนะคะแต่ถ้าเขาให้จัดรายการเพลงคุณไม่ได้มาจัดรายการขายประกันเพราะนั้นเขาต้องตัดคุณออกจากความเป็นดีเจนะ
ต้องประขายประกันชีวิตก่อนเพราะว่าโควิดอย่างนี้ต้องประขายประกันชีวิตนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ตายเมื่อไหร่ยังไงดังนั้นบาบาร่าขอขายประกันวันนี้ทุกท่านโทรมาได้เลยจ้าตอนนี้ล่าสุด